ฮัลโหลแม่
คิดฮอดเด้อ
คิดฮอดคือกัน
เออ เฮ็ดเวียกแล้วบ่น่ะ
โอ้น่ะขาวเปิ้นเบิ่นน่ะ
โดยแม่สบายดีเด้อ
สบายดี
เอาลูกเอาหลานเออเด็กน้อยเนาะ
<laughs>
อยู่มันสบายอยู่
โดยตั้งมกตั้งใจคือข่อยเว้าหั้นแหละสู่เวียกสู่งานนั่นแหละมีหยังก็บ่เป็นก็ถามเพิ่น เออ
บอกคนหายาพุ่นหา10,000พอแล้ว
โอ้
โอ้เราก็ยังดีเด้ยังให้เบี้ยให้ย่าอยู่เนาะ
มีน้ำใจให้ย่าอยู่ กินฮอดแม่บ่สมบูรณ์
ต้องให้ โอ้ย
ลูกหลาน
แม่ก็ให้นะฮะโอ้ย
เออ
เอออดบ่ได้ได้ถือว่าให้ใช้กันเห็นเนาะ
คือว่าอะไรแบบว่าถ้าเก่าผัดเคยขาดอยู่หักยังว่าไปมาหาเวได้เด้
ใช้กัน ยังบ่
บัดนี้ผัด อยู่เวียงเนาะ เข้มแข็งไว้แน่ล่ะแม่ก็ไปหาเงินเพื่อไทเจ้าเนาะบ่แม่นเราไปดิ้นไปกิน เราไปหาเงิน สู่เพื่อลูกแหละเราก็ได้
เราบ่ได้ดอก
เชื่อ เห็นบ่เชื่อแม่
เห็นบ่ใจแข็งเด้อนี่เด้อ
ไปโลดให้ได้ละลาย
ฮันเด้เราว่าตั้งมุกตั้งใจให้หาเงินได้หลายๆมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าเราว่า
ผัวก็ให้ได้ละลายเด้อ
เบิ่งดู เราบอกจะว่าหาผัวได้หลายเด้อเราว่า
ไม่นะเราลงเดินบ้านนะ
เออลงเดินบ้าน <laughs> ไปเตะกีฬาเตะบอล
ไปให้มัน
สบายดีพี่น้องเนาะกับทักทายสบายดี เปิดภาพมาคลิปที่สองเนาะ พบเจอกับเพื่อนน้องสโบคือเก้าพี่น้องเลยพอดี
ไว้ทางนั้นบ่ล่ะ
รอทางน้องเพิ่นมาแต่ห้องหามห้องเฮียน เนาะ
ลูกเชื่อแม่
สบายดีลูกหล่ะ โดย แม่เอามาให้ว่านนี่นุ่งเรียบร้อย
เรียบร้อย สาวเด้เด้ โอ้น้องโดด
แมวมีครัวอยู่หลังบ้านแล้วบัดนี้
เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ทำ
โอ้ ปิ้งย่างน่ะเป็นแต่แซ่บแท้
มันใหม่ได้เด้อ
อ๋อ กระแตซีนหมูแล้วบ่นะผู้ อยู่ดาดฟ้าผู้ สนุนจะเห็นยอดอ่ะผู้อยู่ดาดฟ้าผู้
โอ้อันนั้นกระแตย่างมันกินแล้วนะ
สัตว์ว่าเนาะหอยสูงอันนี้เนาะ
มีหมดมีหยังบ่ฮะ
บ่มีอะไรยังบ่
มีกระได
หอยใหม่ก็บ่เป็นหยัง
อันนี้ปิ้งไว้ให้อันหลานกินมาแต่โรงเรียนบ่นี่
แม่น วันนี้หลานก็บ่ถามเอวายากินบ่ว่าซั่นฟาดเรียบร้อยเสร็จเกลี้ยงเตลิด
ยาบ่ได้กินซ้ำบ่ได้ให้หลานติ
บ่ได้กินซ้ำ ห้อยให้นั่นแหละ
อุ้ยตาย
บ่ได้ให้ให้เลยก็ไปโรงเรียนเลย
ให้ก็บ่ได้
ให้บ่ทันซ้ำ
ให้บ่ทันซ้ำ
กันอยู่นี่คือสิเจออยู่เนาะ
ของดีเด้อเจ้าเอ้ย
ก็เจอก็สู้ก็กินก็บ่เจาะถามแน่ว่ายากินแล้วบ่นั่นแหละ
เออ
เฮ็ดแนวใด
เออเอาพี่น้อง
ใส่แล้วบ่
เฮ้ย
ซื่อ
คือแดดแท้บัดนี่
จมก็ย่าแล้วคะแนนเราอย่าตี
อย่าไปจมตับ
นั่น
เฮ้ยหันหน้าไปทางพุ่นนะคือสีแดดๆแท้เออมาพี่ละมาพี่
ไปนั่งเตียงกูบ่
เออนี่ก็ได้นี่ เออมันแดดๆพี่น้อง
ผู้หนึงว่าแม่ย่านจมผู้หนึงว่าโอ้ยบ่เราเว้าอีซื่อว่ะโอ้ยจริงในชั่วโมงนี้ก็ได้
โอ้ตามภาษาแล้วเนาะผู้เฒ่าเนาะ
โดย
เออ
เราบ่นน้ำลายเราพุ่งไปแต่ละมื้อหั่นแหละ
เออ
จุมเจ้าบ่ถือซาเราแหละก็จบแหละ
บ่ถือแล้วเนาะ
ไปตลาดแล้วเจอเขาเจ้าตื่นได้ว่าขน่อยสิเฮ็ดตีนะเขาเจ้าเอ้ย
อืม
เอ้ยก็ตื่น
อืมบ่ถือซาแล้วหรอกนะตามภาษาผู้เฒ่าหยอกหลานพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็สอนทางที่ดีแหน่ตัวใดสอนบ่ดีก็บ่เอาเจ้าก็ได้
ตอกว่ามันย่าจะถามในคลิปนี่แม่อันย่าให้หยอกหรือให้ตี
ให้หยอก
อืมคันให้ตีค่ะ
ได้อ่ะ
หยอกบางทีก็จกขี้แห้บางทีก็เฮ็ดคือเอาไม้ตีนี่แหละ
อืม
แต่บ่ตีบ่
โดย
เคยถือแม่ยาตีบ่เจ้าอะ
บ่
บ่เคยบ่
โดย
อืมมีแต่หยอกเนาะ
โดย
อืม
ก็สิว่าว่าตีเนาะแม่นวลเมื่อแล้วเราใส่เห็นอะไรซะ
ขาดยาว
หลังขาดได้เราว่าพังนี่ก็เราว่า
ตู้
หลังขาดแล้วแม่ผู้ใหญ่เห็นว่าพ่อบัดนี้คักๆแล้วบัดนี้ไปเฮ็ด
โอ้ แล้วแล้ว
อืม
ต้องอำไว้แล้ว
อืม
แม่ย่าตีก็ต้องอำว่าโอ้ยเมียบ่ได้ตีว่าซั่นเนาะสมโอหัวเราก็ละ
เวลาสิเราคือสิให้อยู่แต่เราคือสิบ่เคยตีดอกเนาะ
โดยมีแต่จม
แรงเห็นง่ายกินอยู่
ตามภาษาเราหั่นแหละครับ
บ่ได้ตี
บ่ถือสาเราแล้วเราผู้เฒ่าเลยเนาะ
โดย
ตามใบของผู้เฒ่า จมที่เพิ่นจมน่ะอย่าให้ลูกให้หลานเป็นคน
กินโลดแต่งให้ลูกให้หลานกินโลดกินโลดให้เจ้ากินแม่สมโอกินแม่น้ำกินข้าวกินน้ำไป
ยังอะนะ
โอ้โตแต่ของดี
เฮ้อเฮ็ดไปแล้วว่ะ
เลี้ยงมือมาคอ
เฮ็ดดูดิ
เออแม่ย่าว่าจับอันสิ้นกำลังฮ้อนใส่มือหลาน
ซีนบ่เดี๋ยวนี้หรือเอาเล็กคีบนะ
อีล่าเลย
กินไหมล่ะกินไหม
เออ
แต่งใช้ให้ลูกให้หลานกินแต่งมา
เอาปันกันเด้อ
ปาโต
คนละชิ้นบ่นะแบ่งปัน
บ่กล้ากินนะบ่ได้ปลาโทว่าสัตว์ปันกันเด้อปลาโทว่ะตะกี้ละตอนหนึงได้เท่าไรค่ะบาดนี้บ่พอได้
อ๋อตอนหนึ่งเท่าไหร่
นั้นบ่ล่ะหวาน
คนละตอน แล้วมึงดูผู้นี้ ซ้ำกันเด้บ่ฮะ
สามตอนนั่นเอาไว้ให้ไผสี่ตอนนะ
เอาไว้ตรงนี้แน่
โอ้ยไว้ให้หมาสี่ตีนนะ
อ้าโธ่
อย่า
โอ้ย
มาสองตีน
เว้าง่ายๆแบบว่าประหยัดนะแบบว่ากินบ่อิ่มแล้วเอาไหมนะ
อืม
กินบ่อิ่มแล้วเอา
ประมาณนี้
อืม
ไหม
อืม
เอาลงใส่บาตรเดียวแล้วกินหมด
เอากินกินล่ะเอากินนะ
เอาลงบาดเดียวได้สิกินแต่อัน
ติบเข่า
ได้
ซีนเนาะ
เทิงตูบ
ติบข้าวอยู่พี่มา
เออ กินข้าวกินน้ำก่อน อืม
อยู่เนาะ
แม่ยังข้าวเบิดส่ำนี้บ่นี่
ยังอยู่
เออแค่เบิดส่ำนี้แม่ย่าบ่ได้กินข้าวกะอีกแล้ว
อืม
เนาะ
อยู่ในติบใหญ่ก็มีอยู่
ก็บ่ชูนอยู่บ่เนาะ
เออกินเบิดปลาแล้วฮะ
<laughs> อ้ายคนละตอน
อิ่มอยู่บ่ฮะ
อิ่ม
บ่อิ่มก็อิ่มเอาเนาะเพิ่นให้ส่ำนี้
แบบเกมอยู่แบบกฎเกมนั่นนี่เนาะ
กฎระเบียบ
กฎระเบียบของแม่ย่า โอ้ย
บ่ให้กินฟุ่มเฟือยอีก
เออบ่ให้ฟุ่มเฟือยอีกเอาพอดีพอดี
ของกิน ทุกอย่างล้วนแต่มีคุณค่านะสวันเออข้าวขาวทุกคาบ
ประหยัดประหยัด แม่นบ่น้องเนาะ แม่นบ่ ประหยัดเนาะ
ใส่ข้าวหลายๆเอ้า
โอ้ยเนาะ
อืม
บ่จัก
แซ่บบ่
ล้างแล้วบ่มือค่ะ
โดย
ล้างแล้ว
อืม
อืม โอ้กินสบายเนาะ บ่มีแจ่วมีจุอีกสบายแบบ
บ่ใครดอกเด็กน้อยยังบ่รู้จักอยากจ้ำจอกจ้ำแจ่ว
เจ้ากินแห้งๆสิแล้วอะนะเจ้าจึงจ่อยค่ะเจ้าบ่ได้กินแบบมีน้ำมีในสดเนาะ
อืม
ก็เลยผอมแห้ง
อืม
กินมีก็มีแห้งบ่ได้แม่นกินมีน้
บ่
อืม
ำผู้น้อยว่าบ่อยากให้กินแล้วเสียดายมีว่ะ
อืม
หมู่แล้วกินสดน้ำสดในมีเหือมีแห้งแท้แหละในไผ
อืม มาเพิ่มอีกคนละตอน
เพิ่มเป็นคนละตอน
อ้าวอิ่มบ่อิ่มชุดอยู่กับหั่นบาดนี่
โดย
โดยแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายบ่
<laughs> เราใจดีแล้วเพิ่มให้คนละตอน
อืม
อืม
ได้เอาแล้วบ่ซับผู้นี้
ยังใส่จานมาเสิร์ฟอยู่
ยัง มาเสิร์ฟอยู่เนาะ
เสือเจ้านายเด้
โอ้จั่งซั้นแหละ
เนาะ เออย่ากับหลานนี่เนาะ
บัดนี้อะน่ะเจ้าสิเป็นนายเขาบัดแหละ
อืม
เนาะน้องเนาะ
อืม
เพราะว่าหญ้าเฮ็ดดีลำปานนี่
บ่มีหยัง
เราเอาให้ก็อยากซ้ำๆกันได้สิน่ะจะบ่ได้ตีตอนใหญ่ตอน
หญ้าเฮ็ดดีลำปานนี่แล้วก็
บ่แพ้บ่เพื่อนกันบ่ญาติกันอีก้
น้อยฮะ เนาะโอ คักได้อเฮ็ดตอนซี้นกันเนาะเฮ็ดตอนเสมอโลด
เฮ็ดตอนใหญ่ก็กี่คน
เอากินข้าวกินน้ำจักหน่อยจั่งโทรถามข่าวแม่เด้อ
อืม อืม
ได้คุยกันหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
คุยว่าสมโม
โดย
แม่นวันสิโทรให้
โดย
อืม
อืม
อันนี้ให้ทางน้องเพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวอยู่นี่นะสมโม
บ่มีไผ
กินข้าวเรียบร้อย
บ่มีไผบ่
โดย
อืมน้อยก็ขึ้นนอนเทิงบ่ได้
มี แต่ยามกลางเว็น
ตู้น่ะย้ายเข้า
ฮะ
นอน
มาในแล้ว ตู้กับข้าว
นอนแต่กลางเว็น
โดย
ไปนอนกลางเว็น
อ้าว
อืม
อืม
มื้อใดเราบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
โดย ยามเราเฮ็ดเวียกเมื่อยก็นอนพักผ่อนเรา
อืม อืม
ว่าแล้วย้ายครัวพี่แล้วเนาะ
กิบอันแม่เก็บให้ใส่หัวเฉยแล้ว
งามเฉยติบ่
ไปก้นเสื้อแม่นุ่งบ่นุ่งได้ทุกโตอยู่บ่
บางอันก็นุ่งบ่ได้
เป็นอะไรใหญ่
โดย
อื
ຂະນ້ອຍເອົາຊຸດອັນນັ້ນເດ້ ຊຸດອຽງ ຂະນ້ອຍມັກ ຂະນ້ອຍເຫັນຂອງແມ່ຂະນ້ອຍ ໂຕມັນໃຫຍ່ຢູ່ ແຕ່ພໍດີຢູ່ ແຕ່ຂະນ້ອຍ ເມື່ອຄືນນີ້ຂະນ້ອຍເອົາໄປຕາກ ບັດນີ້ຕື່ນເຊົ້າມາບໍ່ເຫັນ ເຫັນແຕ່ສົ້ງຊ້າງ.
ເປັນอะไร
เอาไปใส่ได้
ຈັກ.
เอา บ่ได้ขี้ลัก
อยู่ไสน่ะ
ຂະນ້ອຍຕາກໄວ້ຢູ່ໃນຜຽກເລີຍ.
บ่เห็น
จะตากไว้ยามมื้อคืนบ่
ໂດຍ.
แม่นบ่ บ่แม่นแม่ย่าแอบไปซ่อนไว้ไปจัก ถามแล้วแม่ย่านะ
ຖາມເນາະ ແມ່ຍ່າບໍ່ຈັກ
เอาแล้วบ่มักลูกสะใภ้เสือเราบ่อยากให้ตากโซ่ไปจัก
โถ เจ้าว่าแม่ย่าเอาไว้ใช้ไปจัก ชุดเอียง
ชุดหยังอะนะ
ຊຸດອຽງ.
ชุดเอียง
เอียง มีชุดเอียงบ่เข้าใจ
เอาแบบเฮาใส่ใส่ส่งแล้วก็มันมีอันสายห้อยขึ้นมา
ชุดรวมบ่
มันสิมีเสื้อแบบรวมติดกันนั่นเด้
โอ้ สมมุติจักชุดเอียงชุดบ่จักว่า
แม่นวงยุคเก่าอะ
แม่นบ่ โอ้ หอมเด้เนาะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอะนะเออ
หอมเด้เนาะสมโม
ໂດຍ.
ฉันแล้ว เขาก็แบบนั้นแล้ว เนาะสมโมเนาะ
มีหยังบัดนี้ไปส่องไก่
เฮ็ดหยังอะนะ โอ้ หาไก่มาต้มบ่
เอามาเด้อ
หามา ความยังบ่เมื่อนี่
ไก่เท่านั้นเลยไข่จะเอาไว้ใส่
โอ้ฉันบ่ เอาพี่น้องเอ้ย
อย่าว่าเราเอง
เราเอาพร้อมแล้วบ่สิโทรหาแม่น่ะ
รับได้อยู่บ่
ทำได้ โทรคุยหนิดนึงเนาะถามแม่เด้อว่าเจ้าฮอดจักโมง เจ้าเฮ็ดงานบ่ตอนนี้แล้ว
เป็นอะไรแม่เอ้ยบ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แล้วก็บอกแม่นำสู้เด้อแม่เด้อตั้งมกตั้งใจเด้ออยู่ผู้เดียวก็ดูแลตัวเองแหน่เด้อแม่เอ้ย
คิดฮอดเด้อว่าเป็นอยู่บ่เว้านำแม่น่ะ โทรหาแม่สมโอเนาะให้เพิ่นคุยกันกับลูกพี่น้องเอ้ยว่านางสมโอเพิ่นบ่มีโทรศัพท์
ติดต่อหาไผบ่ได้เลยเด้อเนาะบ่มีโทรศัพท์ แสงสมัยเด้ครับเด้อเปิดกล้องแล้วไปยัง
สบายดีแม่สมโอมาฮอดสมโอเด้อเด้อเอาว่านำลูกแน่
ฮัลโหลแม่ คิดฮอดคือกัน
ตื่นขึ้นมาแล้วคิดฮอดเด้อ
เฮ็ดหยัง จะอยู่กับไผแม่
น้องน้ำเด้
มีสัญญาณดีอยู่บ่ล่ะ
ดี
ลองดูปิ่นมาเบิ่งดูหาแม่เฮ็ดหยังน่ะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ เออเฮ็ดเวียกแล้วบ่น่ะ
โอ้หน้าขาวเปิ้นเบิ่น
โดยแม่สบายดีเด้อ
สบายดี
เอาลูกเอาหลานเออเด็กน้อยเนาะ
เขาอยู่มันสบายอยู่
โดยตั้งมกตั้งใจคือข่อยเว้าหั้นแหละสู่เวียกสู่งานนั่นแหละมีหยังก็บ่เป็นก็ถามเพิ่น เออ เอาเว้านำแม่นะแม่น่ะง่วงมาหาแม่นวล <laughs> เอาเว้านำแม่ถามแม่มึงดู
ฮอดจักโมงเด้
ฮอดจักโมง
ฮอดจักโมงแม่
ฮะ
จะฮอด
3-4 โมงนี่แหละตอนเช้า
โอ้ฮอดไวเลยเนาะ
ฮอด 3-4 โมงตอนเช้า
ฮอดไว
กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้ว
แล้วว่านี่แม่เอาเงินไปให้อ้ายตัวเด้
โดย
ได้บ่เงินน่ะ
ได้
หือ เจ้าได้เลย
โดย
เพิ่นเอามาให้แล้วบ่
โดย
ใครเอามาให้
ไม่ได้
เออ
เจ้า ใช่แน่ให้หาต้องหา10,000น่ะพอแหละ
โดย
เอาให้ละ50เด้อบอกหลอดก็ให้ละ50
เรายังมีความเป็นห่วงอยู่ได้ ให้แม่ย่าอีกแล้วคน 50
เป็นห่วงอันลูก ให้แล้วบ่สมัยยานะสมโม
เพิ่นยังเอามาให้ปั่นอยู่เด้น่ะ
เท่านี้เด้อซะแม่
เอ้า
เออคิดฮอดเด้อ
คิดฮอดคือกัน
เนาะโอ้ย
เบิ่ง โอ้เนาะโอ้ มาหาชมโม <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่น้องชมโมชมโมก็เงาแล้วมาแล้ว เนี่ยมาพี่หนึ่งกว่านะ ฮะ
บอกให้ยาพุ่นหา10,000พอแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้เราก็ยังดีเด้ยังให้เบี้ยให้ย่าอยู่เนาะ
มีน้ำใจให้ย่าอยู่
น่ะบ่อยากลง มันก็ยาแล้ว
บ่เป็นหยังแม่น้องชมโบยบ่เป็นหยัง เริ่มเฮ็ดงานน่ะบ่มื้อนี้ฮะ
โดย ยังให้พักผ่อนอยู่มื้อนี้
พักผ่อน มื้ออื่นเริ่มต้น
ผู้ใดคนงานผู้นั้นเมื่อจะใจเฮ็ด
โอ้ยโดยเอาฝากเพิ่นเด้อแม่เด้อ เออฝากเพิ่นฝากเพิ่น
ให้กินเดี๋ยวกินซื่อๆอยู่บ่
เออ ยิ้มบาน
เออ มีสีมีสันขึ้นเนาะตั้งมกตั้งใจเด้อบาดนี้ เลย
ผู้ลูกสาวก็จังมาหยังบาดนี่คุยกับแม่แล้วบัดงอยๆบาดนี่ ฮะ
โอ้ย สิง่อย แม่บ่ได้ไป
เออแม่บ่ได้ไปไสจากแต่ห่างกาย
ใจอยู่กับเจ้าคือเก่า
ใจยังอยู่นำเจ้าคือเก่า บอกแม่นะแม่ กำลังใจสุดท้าย เอา
บอกบ่เป็น
เอากะดูแลตัวเองให้เด้อแม่เอ้ย
สู้ๆแล้วแม่เด้อว่าซั่น แนวได้บาดนี้สิให้แล้วได้ สิให้แล้วได้ลูกเจ้าค่ะ ชมโบสิให้แล้ว
บ่แม่เว้าค่ะ
เอาพังแม่เว้าอ่ะ
จับมาลูกโทรศัพท์ ใช้หลอดเด้หลอดเด้มาเว้านำแม่ดูดอด
ตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
มีแต่คำนี้คำเดียวนะเราบอกโลดตั้งใจเฮียน
ตั้งใจเฮียนบ่ให้ขาดเรื่องเฮียนนี่
เฮ็ดหน้าบูดหลาย
อยากให้ได้คุยกับแม่สองสามคำก็อยากให้นะเพราะเพิ่นอยากบางโทรศัพท์ ตอนนี้เด้อแม่เด้อเพิ่นว่า
<laughs>
แบบใจแข็งนำบ่อยากให้แม่เห็นน้ำตา
หั้นเด้
ให้แล้วบัดนี้
อยู่กับสบายอยู่เนี่ย เงินกำลังมีงาน แต่ว่า
คิดฮอดแม่บ่สมโอ
ต้องให้ โอ๊ย
ลูกหลาน
แม่ก็ให้นะฮะโอ๊ย
เออ
อดบ่ได้เด้ถือว่าให้ใช้กันแบบเนาะ
คือว่าแล้วเฮ้ยแบบว่าทางเก่าผัดเคยขาดอยู่หากยังว่าไปมาหาเวได้เด้
ยังบ่
บัดนี้ผัด อยู่เวียงเนาะ เข้มแข็งไว้แน่ล่ะแม่ก็ไปหาเงินเพื่อไทเจ้าเนาะบ่แม่นเราไปดิ้นไปกิน เราไปหาเงิน สู่เพื่อลูกหั้นแหละเราก็ได้
เราบ่ได้ดอก
เชื่อ เห็นบ่เสื้อแม่
เห็นบ่ลูกสาวนุ่งเสื้อแม่เห็นบ่
กับน้องนั่นนี่ สบายดีแม่ สบายดี
แม่เฮ็ดคือบ่พอใจแท้น่ะบ่เบิ่งแม่กะ
เชิงเชิง
บ้าใบ
บ่าใบ
เงาะบ้าใบบ่บ่ออกไปแล้วแม่ย่าเนาะสมโอ เอาบอกแม่นะแม่
ตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
แม่ก็คือกันเด้อว่าซั่นแม่
แม่ก็คือกันเด้อตั้งใจเฮ็ดเวียก
โอ้ย
โอ้ซื่อเลยเนาะ
น้องก็เล่นเกมอยู่
แพงแล้วเราลูกแพง
แม่มายังบ่ได้เฮ็ดดอกยังพักผ่อนอยู่แล้วยังบ่ให้เฮ็ดหยังมีแต่กินบะละนี่แล้วพามาเที่ยวอะไรจ้ะ
โอ้ก็พามาเที่ยววะ
ใช้น้องดอดคือบ่ว่าหยังกับแม่แน่ลูก ฮะคือเงาๆย่อยๆให้เจ้า
อันนั้นน้องโม่นะแล้วโม่ก็บอกให้เติมบัตรฉันบ่ได้ไปใส่
แนวไรเอ้ย
ฮะ
แนวไร
น้องโม่ก็บอกว่าเติมบัตรให้เพิ่นแน่เพิ่นว่าเฮาบ่ได้ไปใช้ว่ะ
โอ้ เราให้ เราไปเด้เราไปแล้ว
ฮะ
เราไปแล้ว
ไปแล้วบ่
แม่นเราบ่ได้อยู่เฮือน
เพิ่นว่า เอาว่าเพิ่นว่าไปนับหนึ่งใหม่อยู่ในเมืองพุ่นแหละ
ไปนับหนึ่งใหม่อยู่ในเมือง นับทางใดเด้เนาะ
จักนับทางใด ภาษาเราหั่นแหละ ຢ່າລາວ ເຈົ້າເອົາເງິນໃຫ້ລາວກໍຖືວ່າເຈົ້າມີນ້ຳໃຈຕໍ່ລາວແລ້ວລະ.
ສົ່ງມາບັດໃຫ້ມັນ.
ເອົາ ເອົາ ໂອເຄຊະເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ສູ້ວຽກສູ້ງານ.
ສູ້
ໆ ສູ້ໆ.
ຄືກັນ.
ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ນະ
<laughs> ລູກສາວບໍ່ສູ້ກັບແມ່ເລີຍຫາ ມີແຕ່ແມ່ຍ່າແລະສູ້ຫົວໃສ່.
ແມ່ຍ່າເດ້ ບໍ່ເວົ້າເດີ ບໍ່ລູກສະໃພ້ນະ ຕັ້ງໃຈເຮັດງານເດີແມ່.
ຂີ້ດຽດປາກມັນ.
ອ້າວ ເບິ່ງແມ່ຍ່າເວົ້າຫາ
ລາວເປັນຫ່ວງເຈົ້າຢູ່ເດີ ຫາແມ່ສົມໂອເອີຍ ແມ່ຍ່ານະ. ຄົນໃຈແຂງ.
ຄົນໃຈແຂງເດີນີ້ເດີ.
ໄປໂລດ ໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍ
ໆ. ຫັ້ນເດ້ ລາວວ່າ ຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈໃຫ້ຫາເງິນໄດ້ຫຼາຍໆ ມາຢ້ຽມລູກຢ້ຽມເຕົ້າ ລາວວ່າ.
ຜົວກໍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍໆເດີ.
ເບິ່ງດູ ລາວບອກເຈົ້າວ່າຫາຜົວໄດ້ຫຼາຍໆເດີ ລາວວ່າ.
ໄມ່ ລາວລົງເດີ່ນບ້ານນະ.
ລົງເດີ່ນບ້ານ <laughs> ໄປເຕະກິລາ ເຕະບອນ.
ໄປ ໃຫ້ມັນ
ຄວາມໃນໃຈລາວກໍເປັນຫ່ວງເຈົ້າຢູ່ ລາວຖາມເຈົ້າຕະຫຼອດ ຄົນປາກແຂງ.
ລາວຖາມຂ່າວເຈົ້າຢູ່ ເຮັດງານຫຍັງ ລາວວ່າ.
ຕາມສະໄຕລາວ.
ວ່າບໍ່ຢາກຮູ້ມັນຍັງຖາມ ຂ້ອຍກໍວ່າ.
ເຮັດງານນອນກໍບໍ່ຢາກເວົ້ານຳເນາະ.
ໂອ້ ເອົາ ຢ່າຖືສາເດີແມ່ສົມໂອເດີ.
ລາວເປັນຫ່ວງເຈົ້າຢູ່.
ມີແຕ່ວ່າໄດ້ເງິນແລ້ວເອົາມາໃຫ້ລາວແລ້ວ ລາວເອົາ ລາວວ່າ.
ໄປແຕ່ງຜົວ.
ແມ່ຍ່າກັບລູກໃພ້ນີ້ເນາະ.
ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ຕ້ອງຄິດດາຍເດີ.
ເອົາ ໂຊກດີ ໂຊກດີ
ຢູ່ດີມີແຮງຊະນະ. ລູກສາວກໍຊິບໍ່ເວົ້ານຳແລ້ວນະ ຢ່າໄຫ້ກີ້ນີ້
ໄຫ້ກະປຶກະປິຢູ່.
ລຳຄານມັນວ່າ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ສະມີດນະ.
ເອົາເນາະ ໂອ້ຍເນາະ.
ໂອ້ຍ
ແມ່ຍ່າ
ບໍ່ບາດນີ້
ແມ່ຍ່າກໍຊ່ອຍຕະຫຼອດກັບລູກໃພ້.
ໝູມາໃສນີ້?
ໝູເທ
ໂອ້ຍ
ເທ
ເທປູກເດ້.
ເທປູກ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ສົມເທ່ດີເດ້ເນາະ. ໝາກໂມກໍເທ່ດີ.
ໝາກໂມກໍເທ່.
ໝາກນ້ອຍກໍເດືອອັນນະ ສຸກ ຄັກໆໆເນາະ. ເອົາ ສະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງໃດອີ່ລະ ຄວາມຮູ້ສຶກເຫັນແມ່ບັດໄຫ້ບາດນີ້ ແນວໃດຊິເວົ້າ ຊິຖາມເພິ່ນ ຮະ ຕຳໃຈບໍ່? ຫື?
ຕຳໃຈແລ້ວ
ຄ່ອຍທຸກຢ່າງລາວວ່າ
ມາຊຸດກ່ອນຫັ້ນ ໄປຢ້ຽມຕອນໄປຫັ້ນເດ້.
ຜູ້ນັ້ນກໍຈະວ່າໄປໄຫ້ຢູ່ໃນ ຍັງໜີປົບເລີຍ
ແມ່ຢູ່ຫຼັງໄມ້ ພໍ່ຢູ່ຫຼັງດິນ.
บัดนี้เห็นพ่อกับแม่มา ดีใจว่าสั่น บัดพ่อกับแม่เมื่อวิดีใจเลยว่าสั่น มาพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อกับแม่ว่ะ
อืม
อันนี้มันก็ เขาบ่ยกเว้าปานใดเลยเนาะ
อืม
โตรถไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาเนาะอดีตผ่านไปก็ผ่านไป เริ่มต้นใหม่บาดนี้
เริ่มต้นใหม่เอาผู้ใหม่ไป
โดย
ถามเลย
ถามพ่อชมโอพู้นแล้ว เนาะชมโอ เอาใหม่ก็เรื่องของพ่อนะแต่ว่าแม่ลูกเขายังผูกพันกันคือเก่า
อืม
พอเอาใหม่ก็เรื่องของพ่อแล้วนะ
ชิมดูแซ่บบ่บักมัวอันชวนอันน่ะ
บ่ พอผิดพอถูกเลยมา
น้ำลาย
เอากินกินบางแน่
เอาไว้ก่อนก็ได้หลาย
ไปทันแล้วล่ะเอ้ย
มันก็บ่ปานใดดอก
เอาน้องหลอดเด้ย
ไปสบายดีเด้อ
มามาบาดนี้มาเอาสิ่งเอาของเด้อล่ะเด้อ
ไปนะครับโชว์หับไทยบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว ไทยเบิ่งดูได้ยังนี่ป้า
เอาแก้ว
โธ่
ว่าเมื่อนั้นได้ยินว่าเพิ่นเบิดของอยู่ของกินเนาะ เงินส่วนที่เหลือเนาะเป็นของเอื้อยเย็นเนาะ เพิ่นฝากมาก่อนหน้านี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ที่แถว
ช่างบ่ได้ห้ามติดเขามาแล้วบัดนี้
หามมาต้อนรับเลยเนาะ
อืม
อันนั้น ร้านก็ย่าก็บ่ไปหับเนาะ
ย่าบ่ให้ฮับแล้ว
แม่แล้วเอาตัวนี้มาต้อนรับแล้วบัดนี้
เอาแลกคืนบ่
แลกคืนแล้วเนาะดีใจเนาะ
ดีใจ
ดีแต่ดีใจ
ไทยมีหยังมาต้อนรับนะเบิ่งดูมีหยังอะน่ะ
หลายอย่างอยู่
เบิ่งดูนะ
ทะเลพัง
บ่มาต้อนรับสาวมกกับสาวนวลพี่น้องเอ้ย
หอมบัดนี้
ชิ้นแห้ง อันนั้นปิ้งพวกผ่านเนี่ยแล้วก็ปิ้งบักลายนึงใช่
เอานั่งดีๆปักละ
เออนางคัดตะหมอบตอบขาลูกละ
เอาเป็นไข่แล้วก็ ปลากระป๋อง มีเนาะรสเก่ารสเดิมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องสุโบขึ้นมามักแบบนี้เนาะ กินกับข้าวก็ได้เด้มันเป็นต้มยำมาเข้มข้น ต้มยำกุ้งเนาะ
อืม
เอฟเซ่เนาะมาฝากมาต้อนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะอันนี้ก็ให้ทางเจ้าขอขอบคุณขอบคุณไปทางแม่เย็นเด้อ
โดยก็ขอขอบคุณขอบใจขอบคุญขอบคุณนำแม่เย็นหลายๆเด้อที่ ซอยต่อเติมซื้อของอยู่ของกินให้ลูกให้หลานก็ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ แม่เย็นสลูกสลามมาสำใดก็ขออะไรกับคือรอยเท้าบรรเทาเด้อสาธุคือแม่นวลกับแม่มุกที่เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน ก็ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อสาธุ
ก็ขอขอบมกขอบใจนำแม่เย็น ที่ต่อเติมคงอยู่เอ้ยคงอยู่คงกินที่ช่วยลูกสลามมาสำใดก็ขอให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อคือแม่นวลที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขอให้ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุ
สาธุ
เนาะเอา พี่น้องเอ้ยเนาะ
ในความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจแนวกินเบิดก็ได้ต่อเติมมาอีกเนาะ
โดย
เบิดเหิงเติบแล้วบ่แนวกินนะ
โดย
ตั้งแต่แม่นวลให้ข้าวก่อนพุ้น
โดย
เอาคราวนี้ก็มีมาเพิ่มเติมก็โดนนานเติบแหละเพื่อสิเบิดเนาะ
โดย
กิน ประหยัดอยู่เด้เบิ่งนี่
แต่โดนเนาะหาก็เบิด
ก็โดนนานอยู่ เอาพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
ทางเฮาก็มอบสิ่งมอบของให้แล้วก็สิได้กลับป้าบาดกลับป้าได้เด้อสุโมเด้อ
โดย
บ่ต้องคิดหยังหลายก็แม่ฮะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ
เพิ่นบ่ได้ปาได้ถิ่มเจ้า เห็นบ่เราได้เงินทั้งๆที่เราสิไปน่ะลาวก็ยังเป็นห่วงให้เจ้า
โดย
ก็ห่วงลูก ก็ยังฝากมาให้เนาะ
แบ่งปัน
คันคือว่าเราบ่คิดนำลูกนั่นเงินซำนั้นนะเราสิคิดว่าเออยังสิไปหน้าอยู่กะเราสิเก็บไว้ใช้พุ่นแหละ
ไปหากินหน้าก็คือว่าในเราก็คิดรอบคอบอยู่ยังให้ลูกใช้
เราก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มเนาะ หัวอกเป็นแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็น้ำตาสิไหลนำเมื่อวาน
ให้ได้กินนี่ก็ได้
<laughs>
ให้ชมพูให้น้ำชมพูชมพูให้น้ำแม่เนาะ บ่ได้เด้อเลยเห็นภาพแล้วมันก็รู้สึกแบบจังใดเด้ออดน้ำตาไว้บ่อยู่
บ่ติ
<laughs> เอาจังใดแม่นวันกับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เอาสบายดี FC
สบายดีลูกละ
โดย
กับแม่มุก
ขอบใจลูกละตั้งใจเฮียนเถอะเจ้าอะ เอาพี่น้องก่อนอื่นขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะทางผู้ใหญ่ เพิ่น ก็ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยให้ทางสองแม่ลูกเพิ่นโทรหากันก็ ฮ้องไห้พี่น้องเนาะก็ ว้าวแหละก็ความคิดฮอดคิดถึงเนาะแม่ลูก มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจ FC ทุกท่านเด้อเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับป่าก่อนพี่น้องเลย สบายดี